ผมลงไปบวกละ
อยู่นะอยู่ในในในห้องนั้นอะเจ
อืม
เฮ้ยเจซ้ายเจซ้าย จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตาย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ดี
ตาย
ตาย
จริงปืนเนี่ย
ตาย
เฮ้ยหลังเข้าท
ไอ้ตัวโอ้โหไอ้เหี้ยมันด่าเยอะจังวะ
ำอืมมันตี้นี่ไงตี้แซนด์วิช ตายแล้วหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วกำลังไป
หลังเข้า สวย อ่ะมายึดได้คนหนึ่งอ่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างเข้า ระวังกูยึดกูยึด
กูละกูละกูละกูกูกู เออเครื่องตกไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันตกไป
พี่โดนอยู่พี่โดนอยู่
ลงมาทำข้างบน ตาย พี่ยกโดน
มีเฮฟวี่อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งเจ
ไล่ไล่กำลังเข้าไป
ตาย
กูเจ็บว่ะแล้วดึงกูไปให้ชูพี่โอก่อน
เออกูไม่ไม่ไม่กูโดนพิษกูโดนพิษ
เจออกมา โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยลูกซอง ตรงไลท์มีไลท์มีไลท์จะขโมยตัวหนึ่งมีไลท์จะขโมยตัวหนึ่ง
โอเค น่าจะใกล้ ผมชุบผมชุบนะ ได้ละ อยู่ข้างหน้านู่น ตาย ถึงเหรอทาม
โอ้โหไม่ถึง
โอเคดีนะกูไม่ตาม
นิดเดียว ไอ้เหี้ยมันต้องแหละวิ่งด้วยมันต้องวิ่งส่งด้วย
<laughs> เออ พี่ยกแป๊บนึงนะผมไปไม่ได้
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
อาร์ พี จี เฮีย
แม่งยิงไม่ขึ้นต้องตีน มันจะวิ่งไปบีอ่ะ
เออ
นี่โดนตุยตีอื่นตุยสัตว์
พี่ยกโดนเหรอ
อยู่บนบนหัวหลังตึกหลัง
โอ้ไปไงวะเนี่ย
อยู่ตรงกู
เรานึงเราวิ่งตามหลัง
พี่ไปขโมยได้ปะ
ได้สวยสวยได้พี่พี่แล้วพี่ก็วิ่งไปบีอ่ะพี่เก็บแล้วพี่ก็วิ่งไปบีไปทำหลังเข้า
ตายตายตาย เฮ้ยสายซ้ายใจใจขวาขวา
มีหลังเราด้วยนะ
อืม
ระวังนะพี่โอ๊ค
ถ้าเราฆ่าได้มันได้ฮิวเหรอ
ขโมยขโมยไม่ไม่ไม่ทำฮิวทำฮิว
ไม่ไม่พี่โอ๊คไอ้ไทม์ฮิล
โอเค อ๋อไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตาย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 
ชุบได้ชุบได้ หนาดเก็บเล็กสอง
เดี๋ยวหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า โอ้โห
โอ้โหนัดเดียวเลยเหรอ
ลูกสองลูกสอง
ลูกซอง
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเลยเจ
อือหือไปกับกูเลย
เออไปด้วยกันไอ้เหี้ย
<laughs>
And total chaos.
บึม ไปตังอยู่ข้างหลังทามพี่ยก ไปไหนดีวะ ตีเหรอ
ไปไหนก็ได้ตีก็ได้ตีใกล้สุด
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ อยู่หน้าเราครับ
ตายตายตาย ยกยกลงมาพิษพิษ วิ่งไปเลย
นี่เงินอยู่นี่นะ
ไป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 
ซีอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจ๊มา
หลัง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 
กันละกันละกันละ
ตายตาย
โอ้ลูกซองลูกซองระวัง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แม่งไอ้ยลูกซองหรือลูกโม่แม่งกิ้งมายิง
ลูกไม่ใช่ลูกซองพี่ รอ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  มันเข้าได้ป่าวะเก็บเก็บเก็บได้นะ เก็บอ้อมมาข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยเจ๊
ไปตังไปแล้วกูไปที่อื่นแล้วไปไหนดีวะไปบีแม่งเลยไหม
ไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้
หนีไปบี
กูโยนตังใส่หน้ามันอะ <laughs> แล้วก็ยิงระเบิดใส่
กูปาทิ้งไปเลยอ่ะ ปาไปบีก่อน
ไอ้เหี้ยมึงปาไกลจังวะ
กูเป็นเฮฟวี่ไงเฮ้ยมันเก็บตังค์ไปบีเว้ยดูดิดูดิดูดิ
ยิงมันลงมา
อืมโดนเฮียอะไรก็ไม่รู้
มีมีนี่ปะล่ะไอเนี่ย jump pad อะ
มาอยู่ขึ้นมา
เฮ้ยพี่โอ๊คโดน ชุบพี่โอ๊คก่อน
Dome shield active. Let's get airborne. Placing an explosive.
เฮ้ยเหี้ย
กูเองกูเอง เฮ้ยเจาะรูไหมกูเจาะ
เจาะได้
เดี๋ยวกูปาโล่ไปฮะ
โอ้โห
อู้ อือหืออือหือ
มันบิ มันระเบิดตัวเองเลยเว้ยเจ
โอ้โหแม่งไอ้นี่ มันมีหินมาบัง
มันระเบิดตัวเองมันไปกับกูเลยอ่ะไอ้ที่นั่นแหละ อืมตายห่าไปให้หมด
กูกำลังอ้อมไปทางขวา เออ
เจ็ดตัวหนึ่งครึ่งหลอด
Tough beans for them.
เอาไปแดกไปเฮียเฮ้ยมาอีกตัวมาอีกตัว
ตาย เฮีย
ตรงกูเลย
อืมตายไอ้สัตว์
มีอีกมี อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งตายยังวะ
ยังยังยัง
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ย โอ้โหแรกเลิฟช็อต
เออ
Dome shield online.
love shot เลย โอ้โหกูระเบิดใส่ตัวเองกูหายแล้วกู
เจ็บ
Cover's here.
กูกดลิฟต์อยู่กูรอลิฟต์อยู่
กูได้แล้วกูได้แล้วหนึ่ง
ยอ
เราตังไปแล้ว
ไอ้ แม่งยิงลงมามันไม่ลงวะ
เฮ้ยหลังเข้าลูกซองเจเจ
ไม่นะพี่รีกระสุนแป๊บ
เนี่ยโกงเกินหายตัวมาลูกซอง
ใช่
โอ้โหเหลือเหลือหนึ่ง
โอเค
สีชมพูวิ่งไปแล้ว
อยู่ตรงมันลงไปแล้ว
เฮ้ยนี่หน้าเรา
อยู่ตรงไอ้ไทม์อ่ะ เออ
ตาย
เออ ได้ได้เดี๋ยวกูเจาะให้
เอาตรงนี้เลยเอาตรงใกล้
ตายสองแล้วอ่ะ
เนี่ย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 
เหลือตัวสีชมพูข้างล่าง
โอ้โหมีของเยอะนะของเยอะนะบนนั้นอะต้องยิงมึงยิง
สีชมพูอยู่บนหัวชุบอยู่
ให้ไทม์ยิงอัด ไทม์มึงมีฮิวปะล่ะ
ๆทำไมวะมีมีโอ้โหเจ๊ ปาระเบิดมาไอสัตว์
อือหือปาระเบิด But it's got the high ground <laughs> ไม่แต่สีชมพูได้แล้วก็ได้ไปต่ออยู่ดี ถ้ามันได้
ไม่เอา ไม่ให้
ไปให้ก็ลองไป
ไม่ให้
ให้ลองไปบู
ให้มันจบแค่นี้
เออจบแค่นี้ไป จัดการ
Charge is set. Safe already.
เอายังทีม
Creating a safe zone.
ปาไปแล้ว อยากยึดยึดเลยกันอยู่
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เหลือเจ็ดสิบเหลือเจ็ดสิบ เสร็จแล้ว
ไป หนีทามหนี
ไปเลยไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลยมันไม่ทันเลยแล้ว
ยาฮู จบแล้วพี่โอ๊ค
อ๋อถ้าเรายึดต่อมันก็นับต่อเลย
ใช่ ใช่
ใช่รับต่อเลย
เฮียอย่างนี้เราก็รอยึดต่อดิ
ก็ใช่ไงเราพวกเราก็รอกันอะ
ใช่ไง ก็ ก็ให้มันยิงกันแล้ว ดูนัว
ว่าแบบค่อยๆเจาะรูเลยรอรอ skill เจาะรู
อืมแบบแบบสมมติ
เออ
มันอยู่ข้างบนนะแล้วพี่จะไปยึดพี่ก็ไปอยู่ข้างล่างแล้วพี่ก็เจาะตู้ลงมา
เออ
อะไรแบบเนี้ย
เออ